ยังไม่มีใครโทรมาขออะไรผมเลยนะครับไม่มีครับนะฮะก็อีกเรื่องหนึ่งจะมาแจ้งความคืบหน้านะครับว่า หลังจากที่ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีพลังงานและท่านรองนายกเนี่ยตั้งผมเป็น ประธาน สอบสวนการ จัดจ้าง โรงไฟฟ้าแม่เมาะจัดจ้างขนถ่านหินนะครับงบประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยนะครับ ตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบห้าครับ ตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ตอนบ่ายๆวันที่ยี่สิบหกผมก็เรียกประชุมคณะกรรมการเลยนะครับแล้วก็ สอบปากคำเลยครับ เอาผู้เกี่ยวข้องเข้าสอบปากคำเลยนะครับ และวันที่ยี่สิบเจ็ดก็สอบปากคำอีกชุดหนึ่งแล้วผมก็ตั้ง คณะอนุสอบสวนขึ้นมาโดยตั้ง พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เป็นประธานอนุสอบสวนนะครับ เพื่อเป็นมือไม้ในการทำงานนะครับ วันที่สอง เราเรียกมาสอบอีกสิบเจ็ดปากสิบหกปากสิบเจ็ดปากเลยครับ สอบกันยัน สามทุ่ม สอบกันยันสามทุ่มเลยครับนะครับสามทุ่มยังไม่เสร็จเลยปากสุดท้ายนะครับ นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ สอบกันทุ่มเททำงานครับเมื่อวานก็สอบครับเมื่อวานก็เรียกบริษัทที่ประมูลได้มาสอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราได้เอกสารงานก็จะเร็วครับผมคิดว่าภายในเดือนมกราก็น่าจะ สรุป สำนวนการสอบสวนได้แล้วนะครับ ผมรับฟังทั้งสองฝ่ายครับ บริษัทที่ร้องเรียนก็สอบไปแล้วนะครับแล้วก็จะมาพิจารณาเหตุผล ข้อกฎหมายตัวหนังสือนะครับว่า ใครทำถูกทำผิดก็จะว่าไปตรงๆนะครับเพราะไม่มีธงว่า จะถูกจะผิดถ้าถูกก็บอกถูกถ้าผิดก็บอกผิดนะครับมาเสนอความเห็นไปที่ท่านรัฐมนตรีนะครับ ผมจะทำงานเร็วนะครับแล้วก็ไม่มีใครยังไม่มีใครโทรมาขออะไรผมเลยนะครับไม่มีครับ นะฮะ ทำงานกันตรงๆนะครับ